เรื่องใหญ่ค่ะ ตอนนี้มาถ่ายคลิปกันแล้วนะชาล็อกประตู
เอามาแล้วมาแล้ว
เปิดเลยเปิด โอ๊ยเปิดให้แล้วตอนแรกล็อกเลยอะคือถ่ายคลิปอยู่
ตกใจหมดเลยแล้วโทษทีเหอะไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาด้วย
ช็อกหัวใจเต้นตุบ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 นึกว่าจะว้า
ตกใจนึกว่าจะโดน
ว้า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 จริงๆก็ ถ้านัชชาล็อกนานกว่านี้พี่พิมไม่เอาแน่
ไหนจิ้งจก
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
จิ้งจก
ไหน
นัชชาอย่าล็อกดิ
อ๋อมีตัวหนึ่ง
ไหน
อุ้ยตาย
มันตาดี
โอ้ตาดีจริงๆคนเราพอมันกลัวมันก็จะเห็นชัดอะนะ
ทุกคนเห็นหรือเปล่าความคลิปตอนนั้นวันนี้นะชาล็อกไปแล้วล็อกเลย
เฮ้ย
แล้วล็อกทำไมคะเมื่อกี้เนี่ย
บอกอย่างเงี้ย
นั่นสิ
นะป้าตกใจเลยเพราะป้าไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปเลย
ไม่คือ ใครเคยดูละครที่ติดอยู่บนดาดฟ้าที่นัชชามาล็อกนั่นสร้างมาจากเรื่องจริงค่ะประจำเลยค่ะคุณเธอ
ล็อกทำไมคะ
ล็อกประจำเพื่ออะไรคะ
ล็อก เคยล็อกแม่ล็อกพ่อไว้นอกบ้านล็อกแม่ไว้ที่ระเบียงห้องอี
จนพ่อต้องพาเพื่อนมางัด
เมื่อกี้คอตั้งนานกว่าจะมา
ป้อม
ก็คอตั้งนานกว่าจะมา
บอกว่าอ่ะน้ำพิมเข้าไปก่อนถ่ายเสร็จแล้วพิมแม่เปิดไม่ได้ไม่ถ่ายล็อก
ตกใจใจหายใจวาบเลยอ่ะ
ล็อกทำไมไหนบอกที่ลูกล็อกไหมคะ
ล็อกทำไมคะ
เพราะว่าวันนั้นแกล้งหนูหนูเลยแกล้งอีกรอบ
อ๋อ พี่พิมพ์ไง
ฮะ
หนูถ่ายคลิปแกล้งเขาแกล้งโมฮยองบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเขาก็เลยเข็ด
ชอบแกล้งเขา แกล้งบ่อย มีหน้าเขาบอกว่าพี่พิมพ์แกล้งหนูเดี๋ยวหนูจะแกล้งบ้าง
ใช่
จริงเหรอ
แต่ป้ากวางไม่เคยแกล้งหนูลุงปู่กับพี่ปิ๊บป้าป้อมไม่เคยแกล้งนะไม่เคยแกล้ง
นี่ไงเขาแกล้ง อะไร ลุงเป็นคนคิดลุงเป็นคนคิด
ทำไม
พี่พิมพ์แกล้งวันนั้นหนูก็เลยล็อกแบบ
กลายเป็นหนูผิดเฉย
วันนี้ไม่ต้องกินข้าวกันแล้ว
อ้าว
อะไรนะ
บอกว่าพี่พิมพ์แกล้งหนูหนูก็เลยล็อกวันนี้ไม่ต้องกินข้าวกันแล้ว
อ้าว
จะให้ใคร
นี่
แต่ข้างนอกมีส้มตำนะกินได้
อ๋อมีส้มตำอยู่นอกป้ากินส้มตำก็ได้
ใช่กินเป็นมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อกลางวัน
หนูกินส้มตำดีกว่า
อ้าวหนูกินส้มตำดีกว่า
อ้าว
ส้มตำดูผี
ก็ได้ดิ ฮะ
อยากกินส้มตำดูผี
อยากกินส้มตำรูปผีคืออะไรนะชา
คือตอนนี้ชอบดูอะไรนะผีอะไรผีแม่นาคอะไรก็ไม่รู้พูดตลอดเวลาเลยอ่ะ
แต่พอคือเขาอะพูดว่าผีได้แต่พอหนูพูดแค่คำว่าผีไงเขาจะกลัวร้องไห้
ไหนจริงเหรอพูดสิ
ผีหลอกว้าว้าผีหลอกว้าผีหลอก
แกล้งแหละมานี่โอ้
แก
ว่าพี่เราลุงอู
ย
ไม่
นี่
ตอนนั้นนะเขาร้องไห้เลยร้องไห้แง่
เขาหลอกเธอ กลัวหน่อยเธอช่วยกลัวหน่อย
เขาร้องไห้แง่เลยจริงๆนะคะตอนนั้น
จริงเหรอ
ล่ะ
นี่ช่วงนี้ฝนตกบางทีข้างนอกนะมันมีแบบต้นไม้อะไรด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีพวกตะขาบเลยวันนั้นนัชชาเจอตะขาบเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงไหนมันมาตรงไหน
อยู่ตรงไหนเจอตรงไหนลูกเนี่ยครับ
ตรงนี้ค่ะแล้วมันนอนแบบนี้
ไหนไหนนอน เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไอ้แบบเนี้ยมันขดไอ้แบบนี้คือตัว
ตะขาบเหรอ
อันนี้คือ
อะไรคะมันคือกิ้งกือนอนแบบนี้คือตัวอะไรคะ
ตะขาบ
เดี๋ยวตะขาบเป็นไงคะลูกตะขาบเป็นไง
มันจะกัดหนูเลยแล้วหนูบอกว่าแม่จ๋าตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วมันสีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ตะขาบจริงไหม
มีกี่ขา
มีหกขา
แย่แล้วตะขาบมีมากกว่านั้นตัวยาวแค่ไหน
ย ว่าจะยับเป็นงูเขียว
ตายละ
อ้าวไม่ใช่แล้ว
แต่ว่าพี่สาวบอกว่ามีจริงพี่สาวมาบอก
อืม
แต่เขาก็อธิบายผิดเลยค่ะเขาก็แบบ
<laughs>
ใช่
ผิดแบบมั่วตัวมากเลย
ผิดมาก มีหกขาตัวงูเขียว <laughs> ตัวอะไรเนี่ย แต่เขาพี่สาวบอกว่าจริงๆเขาบอกจริงเขาวิ่งมาตามแล้วขึ้นมาแล้วก็เลยพี่สาวก็เลยตีมัน
แต่ตอนนี้คือยังถ่ายไม่เสร็จนะแต่ต้องเลิกกองแล้วจิ๋วเขากดจีจี้
มีจิ้งจกมา
ทำไงดีคะ
นี่มาไม่เอานะหนูไม่ไปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วจาจะไปไหน
ยิ่งบรรยากาศ
ไปไล่จีจี้ให้อะ
ว้าอย่าเปิดประตูนะนะชาเข้ามาเข้ามา
เอาอะไร
นะจ๊ะไปไล่ฮะ
เข้ามา
บ่เอาทัวร์อีก
อ๋อ
ไม่ได้ไปไล่จิ้งจกให้พี่พิมพ์
ห่วงทัวร์ตรงนี้ เขาจะไปเอาทัวร์
เกณฑ์
คือเขาไปกู้ถั่วมาเพราะว่าฝนมันก็เริ่มจะตกแล้วเขากลัวถั่วเขาเสียหาย
ไม่ได้ห่วงพี่พิมพ์
เมื่อกี้ถ่ายคลิปส้มตำกันอยู่แล้วเขาก็แงบถั่วกินตลอดเขาบอกว่าอร่อยมาก
ห่วง ถั่ว ใช่เขาอยากกินถั่วมากค่ะ
<laughs> ย้ายร้านส้มตำเข้ามาข้างในเพราะว่า
ใช่เพื่อหนู
ข้างนอกมีจีจี้น้องพิมพ์เขาไม่ออกไปก็เลยต้องมาทำในนี้แล้วบ้านเราเนี่ยก็ออกไปถ่ายแบบไม่ได้เป็นหมู่บ้านไงมันเป็นแบบในซอยที่คนสัญจรเนี่ยมันออกไปไม่ได้โควิดอย่างเงี้ย
หนูกลัวก็เลยถ่ายไม่ได้ จริงๆไม่จริงๆแล้วว่าอย่า โควิดด้วยแล้วก็อย่าหาว่า dekjew เรื่องเยอะนะคนที่กลัวจะเข้าใจไม่ได้มันกลัวจริงๆกลัวจริงๆอย่าง
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
นี่
ป้าอย่างเงี้ยไม่เคยกลัวอะไรเลยป้าไม่เข้าใจ
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็เลยมาเอาตำส้มตำกินกันนี่อันนี้แม่ตำให้ป้าอร่อยไหม
ใช่ตอนเป็นข้าวเย็นค่ะ เรา
อร่อยค่ะ
อร่อยนะนี่พิมพ์
นัชชาส้มตำอร่อยไหมลูก
ใส่มะเขือเทศ
อร่อย
นัชชากินไปยังคะเมื่อกี้
ด้วย
กินไปแล้วแต่กินไม่หมด
กินไม่หมดทำไมอ่ะ
ถั่วกับ
หนูชอบแบบไม่หั่นมะเขือเทศ
ของพิมพ์ใส่ไม่ใส่ถั่วไม่ใส่กุ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะอร่อยได้ไงนี่ใส่อันนี้ก่อน
ใส่ให้หน่อยค่ะอันนี้ หนูไม่ใส่ถั่วไม่ใส่กุ้งใส่แค่ซอสมะเขือเทศแล้วก็เส้นพอค่ะ
อย่างเวลาเราจะขายส้มตำเนี่ยเปิดร้านถ่ายร้านส้มตำเราก็บอกพี่ป้อมบอกพี่สาเขาก็จะเตรียมมาเนี่ยไอ้น้ำปรุงอันนี้พี่ป้อมเคี่ยวเองไหมป้าว่าตำให้อีกไหมเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกเขากินไม่หมด
ไม่เอาจะนั่งรถเข็นก่อน
นั่งรถเข็นเด็กเหรอ ขนหมาฟุ้งกระจายหมดอ่ะนั่ง